สวัสดีครับ อยู่กับนัทนะครับ ISUZU Truck for Sale วันนี้เรามารับรถเบ้าอาหารสัตว์นะครับ เป็นพ่วงแม่ลูกนะแม่ สิบสอง ล้อ แล้วก็ลูก สองเพลานะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูนะครับ การใช้งานรถด้วยนะครับ ในการที่จะโหลดอาหารออกจากรถเนี่ยเข้าไปเก็บในไซโลของฟาร์มนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการกันรายละเอียดกันในคลิปกันเลยครับ วันนี้ผมก็อยู่กับพี่มนตรีนะครับที่บางปะหันยานยนต์นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่มนตรีจะแนะนำการใช้รถเบ้าอาหารสัตว์เนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือวิธีการโหลดอาหารออกจากรถเข้าไปเก็บในไซโลที่ใช้เก็บอาหารสัตว์ที่ฟาร์ม
อ่ะ ครับ
นะครับ ทีนี้เนี่ยมันจะมีตัวแม่ตัวลูก อันดับแรกเนี่ยก็คือเราเข้าเกียร์ พี ที โอ ตามปกติเลยเนาะพี่ถูกไหมครับ
ใช่
อ่าเป็นการเปิดระบบไฮดรอลิกให้ทำงานได้
ครับ
ทีนี้ครับ เอ่อมันก็จะมีว่าที่ตัวแม่กับที่ตัวลูก ตอนนี้พี่เขาจะสาธิตที่ตัวลูกก่อน คือหมายความว่าพอเราเข้า พี ที โอ แล้วเนี่ย เรามาที่ตัวลูกได้เลยใช่ไหมครับพี่
อ่ะเดี๋ยวต้องมาตัวนี้ก่อน
อ่าเดี๋ยวตามไปดูครับ มันสวิตช์ตัวแม่ตัวลูกยังไงเวลาใช้งานอย่างเงี้ยครับพี่
อ๋อสวิตช์สวิตช์เกียร์ฝากจะเป็นตัวเดียวกัน
ครับ
แต่ว่าตัวนี้มันจะสับมาลูก ถ้าเป็นตัวแม่มัน
อันนี้คือเราเข้าเกียร์ฝากแล้วเนาะ
อ่าใช่ถ้าเป็นตัวแม่มันจะอยู่ท่านี้
อ๋อ ถ้าเป็นตัวแม่
อ่า
มันจะปิดอยู่ทั้งสี่ตัวนี้เลยเนาะเป็นการไอ้พวกนี้คือการจ่ายน้ำมันไฮดรอลิกไปตัวลูกใช่ไหมครับพี่
อ่า ใช่ อันนี้อันนี้จะอยู่ตัวแม่ก่อน
ตัวนี้
ถ้าตัวลูกตัวลูกเราต้องดึงมาตรงนี้
อ่า ครับ
อ่าครับผม
ก็คือ
เนี่ยตัวลูก
ทำให้น้ำมันไฮดรอลิกมันจ่ายไปตัวลูกได้
ใช่ครับผม
อ๋อ โอเค นี่ทับตัวลูกเนาะ จะต้อง สี่ตัวนี้มาอย่างนี้
ครับ
โอเคครับ แล้วแล้วเราก็ไปทำงานที่ตัวลูกได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ตัวแม่จะทำไม่ได้
อ่าใช่
อ่า โอเค ครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูครับ อ่า เดี๋ยวพี่มนตรีนะครับ
อ่าส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นวาล์วแกนบน
สาธิตให้ดู
อันนี้จะเป็นถ้าดึงแล้วมันจะยกท่อ เนี่ยอ่ายกท่อขึ้นครับตัวนี้
ยกท่อขึ้น ห่างๆเลย
ถ้าดันเข้าถ้าดันเข้าก็คือ
ลง
อ่าลงท่อ
ครับ
ครับมาตัวที่สองอันนี้จะสวิงซ้ายขวา
ครับ
ถ้าดึงออกมันก็จะหมุนออก ครับตัวนี้ แต่ถ้าดันเข้ามันก็จะกลับเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ จะเป็นตัวขับสกรูตัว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 ตั้งกับตัวท่อนอนบน
อ่าครับผม
อ่าแล้วก็เปิดได้เลย
สกรูสกรูที่อยู่นอกรถ
ใช่ ครับผม
ในท่อที่อยู่นอกรถ
อ่า ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวดึงอาหารออกมาจากท้องรางครับผมตัวนี้
ครับ ตัวล่างเป็นสกรูตัว ในถัง
อ่าครับ
เวลาเราใช้งานเราจะต้องสกรูตัวบนก่อน
ใช่
นะครับ เพราะว่าถ้าตัวล่างเนี่ยเดี๋ยวเราสกรูฟีดอาหารออกมาแต่มันมันจะอั้น เพราะว่าตัวบนไม่ฟีดออกไป
ใช่ ก็คือเวลาเปิดเราเปิดตัวบน
ครับ
เวลาปิดเราปิดตัวล่างก่อน แค่นั้นเอง
อ่า สลับกัน
ใช่
ครับ
ครับ
ก็คือ ปิดตัวที่มันฟีดออกมาจากในถังก่อนเพื่อให้อาหารที่อยู่ค้างในท่อด้านนอกเนี่ยมันออกไปให้หมด
ใช่ ครับ
เสร็จแล้วเราก็ปิดตัวท่อ
ใช่
นอกรถ
ครับผม
ครับผม โอเคครับพี่
โอเค
เหมือนเมื่อกี้ผมว่าตรงเนี้ยมันติดอะไรสักอย่างมัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูให้ครับ
เอ่ออาจจะต้องตั้ง
ก็คือถ้าเราวางจะวางท่อ
แล้วแล้วตัวนี้อ่าระวังท่อก็คือ
อ่าจะมีลูกศรบอกอยู่
ให้เข็มลูกศรสีเหลืองมันตรงกัน
ใช่ โอเคอันนี้ตัวลูกจบแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาตัวแม่ ตัวแม่
เราก็แค่มาตบคันโยกสี่ตัว่
อ่าใช แล้วก็เปลี่ยนไปตัวแม่
ให้มันขนานไปกับแนวถัง
ใช่ อ่า
นะครับก็คือตบเก็บ
ครับ
อ่าทีนี้ก็เป็นการใช้งานตัวแม่
ใช้งานเหมือนตัวลูกเหมือนกันตัวนี้นะครับ
การควบคุมก็เหมือนกัน
เหมือนกันเลยครับผม
ครับ แกนบนก็คือยกท่อขึ้นลงนะครับ
ใช่ครับยกขึ้นเหมือนเดิม
ถ้าดึงออกมาด้านหลังก็จะเป็นการยกขึ้น
ครับ
กดเข้าไปข้างหน้าก็จะเป็นการกดลง
อ่านะลงครับผม
แกนที่สองก็เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวานะครับ
ใช่ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนเดิมครับตัวนี้จะเป็นสกรูตั้งครับตัวนี้
อันนี้มันหมุนได้ไม่ถึงกับสามร้อยหกสิบองศานะพี่แต่ว่าเกือบรอบใช่ไหม
อ๋อได้แต่ว่ามันต้องมันต้องดูสาย
อ๋อใช่มันมีสายตัวนี้ฮะ
ใช่มันจะมีสายครับ
แต่ว่าจะหมุนวนไปเรื่อยๆไม่ได้เพราะว่ามันติดสาย
ใช่ อ่ามันมันมันจะติดสาย
ครับ
ครับ
วิธีการควบคุมก็เหมือนกับตัวลูกที่เราทำให้ดูเมื่อสักครู่นะครับผมโอเคทีนี้พี่เก็บได้เลยครับ
ครับ ครับ
แล้วถามพี่มนตรีระหว่างที่เก็บท่ออ่าเวลาที่เราจะปั่นอาหารออกอะครับพี่เราจะต้องไปปรับเร่งรอบเครื่องที่หัวเก๋งสักกี่ร้อยรอบครับถึงจะเหมาะสมกับ
อ๋อ
การฟีด
ถ้าเป็น ISUZU ก็คือประมาณเจ็ดร้อยรอบครับผม
เจ็ดร้อยรอบ
ใช่
ครับอ๋อ
เจ็ดร้อยรอบนี่กำลังดี ถ้ามันเร็วถ้าเร็วมากกว่านี้
ถ้าถ้ารอบมากเกินไปเนี่ยมันจะทำให้การปั่นอาหารออกไปเร็วเกินไปมันจะมีผลให้อาหารมันเป็นผงหรือมันเป็นยังไงครับพี่
ใช่ใช่อาหารเม็ดมันจะแตกไง
เม็ดมันจะแตกเนาะเพราะว่าถ้าเราหมุนเกลียวเร็วเกินไป
ใช่ ใช่ถ้าเร็วเกินนะ
อ๋อเพราะฉะนั้นรอบควรจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยรอบนะครับ
ครับ ใช่ครับ เพราะเกียร์อีซูมันรอบมันเร็วอยู่แล้ว
อ๋อครับพี
ครับ
ที โอ รอบเร็ว
ใช่
โอเค ทีนี้ก็คือไม่มีอะไรก็แค่นี้เอง อย่างตัวตัวเดี่ยวเนี่ย
ครับ
คือจะไม่มีชุดนี้เนาะพี่เนาะ
อ๋อตัวเดี่ยวไม่มีครับ
อ่า ส่วนพอตัวพ่วงนะครับ มันจะมีชุดที่ควบคุมการจ่ายน้ำมันไฮดรอลิก
ใช่
ไปที่ตัวแม่หรือที่ตัวลูก
ครับ
นะครับ อยู่อยู่อยู่บริเวณนี้นะฮะ
อ่าแล้วก็จะมีนี่อีกที่หนึ่งคือ
อ่า
ตัวนี้ผม mark เบอร์ไว้ให้หมดแล้วล่ะ
ครับ
คู่ใครคู่มัน หนึ่งหนึ่งสองสองสามสามสี่สี่
อ๋อ มีเลขอยู่เนาะพี่เนาะ
ใช่ mark ตัวเลขไว้ให้
ขนาดมันไม่เท่ากันเหรอฮะ หรือว่าขนาดมันเท่ากัน
ไม่ขนาดมันเท่ากันเดี๋ยวบางคนเขางงสายไง
ครับ อืม อ๋อ มันจะมีที่ปลายด้านนี้พี่ก็มีตัวเลขด้วยป่ะ
ครับ ไม่มีไม่มีคือมันจะเข้าคู่กันพอดีนี่อันนี้จะ mark คู่กันละ
ครับ
อันนี้มันจะติดกับตัวแม่อันนี้จะอยู่กับตัวลูกไง
อ๋อหนึ่งหนึ่งอ่าครับผม
ครับนั่นแหละ
ครับ ทีนี้ มันมันจะเรียงอย่างนี้เลยไหมครับพี่
เรียง
ตัวนี้กับอันที่หนึ่ง
อ่านั่นแหละ ครับเรียงตามนี้เลย
อันที่สอง ก็อันที่สอง
อ่าอยู่นี่
สามสี่ไปตามลำดับอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
โอเคครับ ประมาณนี้
แต่เราก็ mark ไว้ให้เขากันลืมไง mark ไว้ใช่
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งที่ออกมาจากอันนี้ก็คือมาเข้าอันที่หนึ่งในฝั่งขวาเหมือนกัน
ครับ
นะครับ เรียงกันไปเลยสองสามสี่ ทีนี้ สุดท้ายแล้วพี่ครับ
นะ ก็เนี่ยผมว่ามันแผ่นดินมันไหวอยู่เนี่ย
เฮ้ย
เออ
เออ
หนูหนูนึกว่าหนูเวียนหัว
ที่แรกผมก็นึกรถมันขยับวะเนี่ย
เฮ้ยแผ่นดินไหววะพี่
เออ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
เนี่ยรถมาโยกอยู่เนี่ย
อันนี้อันนี้พี่ดึงเบรกมือรถแล้วใช่ไหม
ดึงไปแล้ว ก็ไหวเมื่อกี้ยังรถยังไหวอยู่เลย
ตอนนี้แผ่นดินไหวนะครับ
อืม
เพราะว่า มันรู้สึกโคลงเคงโคลงเคงแล้วก็พวกเสาโซ่อะไรพวกนี้ดูฮะ เนี่ย ไม่มีลมนะตอนเนี้ย
เราเวียนหัวมาก
ไหวแน่แหละมันอย่างนั้นไอ้พวกนั้นมันไม่ล้มลงไปแล้ว
เกิดเกิดแผ่นดินไหว
แรง
หัวจะเป็นลมเมื่อกี้
นึกนึกว่าว่านึกว่าเบาหวานกำเริบแล้วเมื่อกี้รถมันโยก
ยังนึกว่าหน้ามืดจะเป็นลมหรือเปล่า
โอ้ โยกแรงจริงนะเมื่อกี้อ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไร
เออ แปลก
อ่า ทีนี้อยากทีนี้เวลาที่เราต่อ เราต่อถ่ายของอะพี่ รถเข้าไม่ได้ทั้งพ่วงเข้าได้แต่ตัวแม่ทีนี้เราจะต้องย้ายจากตัวลูก มาใส่ตัวแม่
อ่านี่เลยครับ
ทีนี้ต้องนำมาจอด ข้างๆกัน
ครับผม
เอ่อ อ๋อเพื่อให้ให้สายตรงนี้เนาะ
ใส่ ครับใส่ตอนนั้นเราจะเผื่อไว้ให้แล้วล่ะ
สายสายตัวนี้
ใช่
แล้วแล้วตัวนี้มีมีตัวเลขบอกไหมครับพี่
มาร์กไว้แล้วครับผม
โอเค
ใช่ หนึ่งสองสามสี่มันก็จะเรียงเหมือนกันอ่ะเรียงตามตามตัวลูกเลย
เหรอ
เหมือนกัน ครับเรียงตามตัวลูก
อ๋อนี่นี่สามสองหนึ่งนี่เนาะ
ครับ ครับ
เอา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 ถอดมาจ้ำ
ใช่คือก็เหมือนถ้าเราเสียบตัวตัวลูกใช่ไหม
อัดไปยัง ครับ
จะถ่ายจากตัวลูกมาใส่ตัวแม่ปุ๊บเราก็ไปดึงบอลวาล์วตัวนั้นอ่ะให้มันมาทำงานเหมือนตัวลูกอ่ะ
อ่า อ๋อโอเค
ครับ
เข้าใจละ
อ่านั่นแหละครับ
ครับผม แค่นี้เองเนาะแค่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเสียบจากตัวตัวแม่นะครับ
ใช่ อ่ามาเสียบตัวนี้
มาใส่หนึ่งสองสามสี่
ใช่
แล้วก็ไปกดไอตัว คันโยกข้างถังตัวแม่ให้ให้ส่งการทำงานไปที่ตัวลูก
ครับ ใช่
โอเคครับพี่ถ้างั้นเข้าใจครับได้เลย
อันนี้ให้ผมถอดสายไปเลยเนาะเดี๋ยวผมจะได้มัดเชือกไว้ให้
โอเค อันไหนฮะ
ไอ้สายตัวเนี้ยเดี๋ยวผมถอดไปเลย เนี่ยเดี๋ยวผมถอดมัดไว้ให้
อ๋อ
เนี่ยสายสี่เส้นเนี่ยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมถอดโค้งมัดไว้ให้เนาะ
อืมเสียบไว้ก็ได้พี่
เก็บไว้เหรอ
เสียบไว้มันมันมีปัญหาอะไรไหมไม่มีนี่ใช่ไหม
ไม่มีแต่ว่าพูดถึงผมก็ถอดออกไว้ดีกว่า
เพราะว่า
มันวิ่งไปเดี๋ยวมันหลุดเลย
เดี๋ยวผมขอขออนุญาตเอาไม้นิดเดี๋ยวลืม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวมันจะหลุดได้ด้วยเหรอ
ก็ถอดเก็บไปดีกว่า
อ๋อเก็บไว้ตรงไหนครับ
นี่จะตรงโค้งนู่นโค้งที่นี่
อ๋อคือถอดจากหัวตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับครับ ตัวเฟืองมันไปมันมันไปคูดกับไอตัวสีส้มๆเนี่ย
อ๋อ เข้มมาเบอร์สิบสองกับสิบสามป่ะ อ๋อมันใส่เลย เอาไข่ควงแบนมาตัวนึง